ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน วิวาห์มรณะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคนจีนครอบครัวหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นลูกหลานของคนจีน ย่อมจะรู้ว่าคนจีนให้ความสำคัญกับขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นอย่างมาก และก็เฝ้านับถือปฏิบัติตามกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ไม่ว่าจะทำอะไรทีหนึ่งก็ต้องมีธรรมเนียมปฏิบัติที่ถูกต้องทุกครั้ง ไม่นับแม้แต่งานวิวาห์ เตี่ยที่จะเอ่ยต่อไปนี้เป็นคนจีนที่เกิดในไทย ชอบศึกษาตำราต่างๆรวมทั้งตำราฮวงจุ้ยการดูฤกษ์ยามต่างๆของจีนด้วย แต่ที่เตี่ยรู้เอาไว้ก็เพื่อจะช่วยเหลือเฉพาะญาติญาติเท่านั้นไม่ได้ยึดเป็นอาชีพแบบสินแส อยู่มาวันหนึ่งภรรยาของเตี่ยก็มาบอกว่า ญาติของเขาจะแต่งลูกสะใภ้ตามฤกษ์ยามดังนี้ เตี่ยได้ฟังจึงหยิบตำรามาเปิดดูวัน เสร็จแล้วก็อึ้งไปเลยแล้วก็บอกว่า ช่างเขาเหอะ เขาคงจะรู้มาลีแล้วนะอย่าไปทักเขาเลย แล้วพิธีงานแต่งงานก็ผ่านไปด้วยดี ซึ่งตามธรรมเนียมหลังจากที่เจ้าสาวแต่งออกไปแล้ว ต้องกลับเข้าบ้านภายใน3 วันหรือ12 วัน วันที่กลับเข้าบ้านคือบ้านของแม่เจ้าสาว น้องชายของเจ้าบ่าว ก็ขับรถไปชนคนตาย จนเป็นคดีต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ภรรยาของเตี่ยจึงถามว่า เรื่องร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับงานแต่งงานหรือเปล่า เตี่ยจึงเล่าความจริงให้ฟัง เตี่ยบอกว่าฤกษ์ยามของบ่าวสาวคู่นี้เป็นฤกษ์ที่เลวร้ายมาก ถ้าใช้ทำพิธีปลูกบ้านหรือว่าแต่งงานก็จะต้องมีคนในครอบครัวถึงแก่ชีวิตภายในระยะเวลา60 วัน ถึง3 ปีจึงจะพ้นจากเคราะห์กรรมเหล่านี้ได้ และยังจะต้องมีเรื่องคดีความถึงขึ้นศาล การทำมาหากินการค้าจะถดถอยลง นี่แค่ผ่านไป12 วันเท่านั้น ก็มีคนตายไปแล้ว1 คน เวลาผ่านไป6 เดือนภรรยาของเตี่ยก็มาบอกอีกว่า ลูกเขยของครอบครัวเจ้าบ่าวป่วยไข้ ปวดศีรษะเพียงแค่ 2-3 วันก็ตายไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ หมอก็ตรวจไม่พบโรคใดๆ คราวนี้พ่อแม่ของเจ้าบ่าวก็เริ่มเอะใจว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีในบ้านแน่ จึงพากันไปหาเจ้าเข้าทรงเสียเงินเสียทองไปมากมายแต่ก็ไม่ได้ช่วยแก้ไขให้อะไรมันดีขึ้นมาได้ แล้ววันหนึ่ง น้องสาวภรรยาของเตี่ยมาบอกเตี่ยว่า พ่อแม่ของเจ้าบ่าวอยากจะให้เตี่ยช่วยเหลือ เตี่ยปฏิเสธไปเพราะว่าเจ้าตัวผู้เดือดร้อนไม่ได้มาเองจึงไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะเชื่อถือในตำราของเตี่ยมากแค่ไหน เพราะถ้าไม่เชื่อแล้วเคราะห์กรรมร้ายๆเหล่านั้นจะย้อนกลับมาที่ครอบครัวของเตี่ยเอง จวบจนเวลาล่วงเลยไปครบรอบ1 ปีที่บ่าวสาวคู่นี้แต่งงานกัน ครอบครัวของเจ้าบ่าวก็ยกขบวนกันมาหาเตี่ย คราวนี้เป็นพี่สะใภ้ของเจ้าบ่าว ซึ่งเป็นไข้ทับฤดูเพียง2 วันก็ตายไปอีกคนหนึ่ง พ่อของเจ้าบ่าวเล่าให้เตี่ยฟังว่า ไปดูหมอมาก็หลายคนแล้วแต่ไม่มีใครช่วยแก้ไขได้เลย และมีพระองค์หนึ่งทำนายมาอีกว่า จะต้องสูญเสียลูกชายคนเล็กไปอีกคนหนึ่ง หมอดูอีกคนก็บอกว่าสะใภ้คนนี้เป็นยักษ์มาเกิดจะกินคนในบ้านทั้งหมด บอกให้เขาไล่สะใภ้ไป แต่เขาไม่ได้เชื่อแบบนั้น และตอนนั้นสะใภ้ท้องได้5 เดือนแล้วด้วย จึงขอให้เตี่ยช่วยเหลือ จะให้ทำอะไรหรือว่าเสียเงินเท่าไหร่ก็ไม่ว่า เตี่ยจึงตัดสินใจช่วยเพราะว่าสงสาร แต่ก็มีข้อแม้ว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จะตกหล่นอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย เตี่ยจึงบอกว่า สะใภ้ไม่ได้เป็นยักษ์มารแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะว่าวันแต่งงานของบ่าวสาวไม่ดีอย่างมาก เตี่ยจึงบอกทางแก้ว่า ต้องให้บ่าวสาวแยกกันอยู่อย่างเด็ดขาดทันที ถ้าใครถามก็ให้ตอบไปเลยว่าเลิกหรือว่าหย่ากันแล้ว จากนั้นจึงดูฤกษ์ยามที่ดีที่สุดเพื่อทำพิธีแต่งงานใหม่ ในระหว่างนี้ห้ามทั้งคู่พบหน้ากันโดยเด็ดขาด หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้เจอกันก็ให้ทำเป็นไม่รู้จักกัน โดยวิธีการแต่งงานใหม่นี้ต้องเปลี่ยนฟูกนอนหมอนมุ้งใหม่หมด ของเก่าให้เอาไปทิ้งหรือบริจาคไปซะอย่าเอามาไว้ในบ้าน เมื่อถึงวันแต่งก็ไปรับเจ้าสาวมาไหว้เจ้าที่บ้านเจ้าบ่าวใหม่ก็เป็นอันเสร็จพิธี หลังจากนั้นเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้อีกเลย ใครจะว่างมงายก็ช่างเขาเถอะ ปฏิบัติตามธรรมเนียมไว้ก่อนน่ะดีแล้ว ฤกษ์สะดวกแค่ไหนให้ผู้หลักผู้ใหญ่ดูให้เสียหน่อยก็ไม่เห็นเสียหายอะไร กันเอาไว้ดีกว่าแก้ จะได้ไม่เป็นเรื่องมรณะแบบคู่นี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ